ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำครับห้าโมงหกโมงแลงครับนี่ ผมก็กลับมาจากสุรินทร์ครับ ได้แม่ลูก bangkok มาได้ครับนี่ได้อครับงามๆครับพี่น้องมึงเลยครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกไปห้าร้อยสี่สิบได้ครับ สดๆลูกแรกเด้อครับ หัวหลุนธรรมชาติเด้อครับ เบิ่งเลยครับ ลูกชายเด้อครับสามสี่เดือนห้าเดือนเด้อครับนี่ สายขุนเด้อครับ สายขุนสายเนี่ยพี่น้อง หนาเลี้ยงหนาเจ็บแข้งขาดีเล็บดีรับประกันขาทกขาถอนครับหมดลูกครับเดือนหนึ่งครับพี่น้องเบิ่งเลยนี่ แม่ใหญ่เด้อครับ แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงครับ อยู่จากจ้อยอยู่ครับงัวหลายตัวงัวผู้เฒ่าเลี้ยงมาถึงครับเบิ่งโลดครับ ขี่ติดหางติดหยังอยู่นี่ ครับ เบิ่งเลยครับ เอาไปขุนครับพี่น้อง เปิดราคาถึกๆเด้อ ครับ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ครับ ส่งให้ฟรีโดยอีสานครับเบิ่งเลยครับ นี่ ตะเวนลงแล้วครับ เบิ่งลูก ได้แล้วครับ เบิ่ง หน้า ท่าแป้งครับ นั่นละ สายขุนสายเนี่ยเด้อครับ ผู้ใดเกี่ยวไปขุนไปเนี่ยครับ ต้องคิดหยังมากมายครับขายตามเนี่ยตามสภาพครับเนี่ยเบิ่งโลดครับ ครับเป็นตัวโคโมอยู่ครับ นี่แบ่งกัดครับ เอาไปใส่เอาไหมครับอยู่ได้ลูกตัวแม่ครับนี่เบิ่งเลยครับสดๆเด้อครับลูกแรกนี่หนางามเลยครับ หัวหลุนหัวนอเด้อครับขาดน้ำเลี้ยงซื้อเรียบก็ดีเด้อครับเรียบก็บ่สีว่าเงื้องนะครับเรียบงามดี ครับ งาม ซึ่งลงรถไป ของขาลูก เออนั่นละครับ นี่มันแม่น้อยเด้ครับ เบิ่งโลดครับโครงสร้างไงครับเบิ่งเท่าขาหรอกครับ มันอ้วนมากมันจะเป็นตัวจังสี่เด้อครับ ขายตึกเตกพี่น้อง หนึ่งว่าสองตัวสองหัวใจครับเบิ่งโลดครับ หนางามหัวหลุนธรรมชาติเด้อครับ เบือเรื่องน้ำไตน้ำรางดีนมดีครับแข้งขาดีเบิ่งโลดครับครับ ใช่เบิ่งกะครับครับแต่แม่ก็คุ้มแล้วครับ นั่นแหละ ขายแต่แม่ก็ได้แล้วหมื่นสี่หมื่นห้าครับนั่นแหละ นั่นแหละ คือว่ามันแถมลูกซะเนี่ย ซื้อลูกแถมแม่ซื้อแม่แถมลูกครับพี่น้องขายถูกเถียครับ นี่ลูกก็ได้แล้วนี่ขายสี่พันห้าพันแล้วครับ นี่ลูกก็มันตัวน้อยเนาะ สี่ห้าเดือนครับ นี่ ทีเนี่ยอย่างเดียวครับคือสายเนี่ยขายขุนครับอ่า ไม่ต้องไปคิดว่างามมางามหรอกเมื่อมันเป็นเนี่ยเบิดละครับ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าสตางค์ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เบิ่งเลยครับ สดๆครับลูกแรกนี่ เพื่อคุ้มมันกินหญ้าดีดีครับเสียหิวบ่มีหญ้ากินเนาะเลี้ยงบ่ถึงเนาะ ก็ลองบางอย่างมีหญ้าหลาย พี่น้องอุบลเด้อแฟนครับขาประจำ ครับ เดชอุดมทุ่งศรีอุดมนะครับ ปลูกหญ้าไปเต็มอยู่ครับ หญ้าหลายทั้งเขาโคตรแถวนั้นครับ เอาไปใช้ครับพี่น้องนี่ผมว่าบ่ผิดหวังหรอก บ่ได้พอสิบมือถ้ามือหรอกมันอ้วนมันจะเป็นตัวไม่รอดครับอยู่กับผู้เฮาเลี้ยงครับอยู่กับเฮามีอาหารครับ นั่นล่ะกันเห็นฟ้าวเห็นคลิปเราโทรหา ผมสิแล่นไปส่งให้เลย ครับ นั่นล่ะ เคยไปส่งให้หลายเที่ยแล้วล่ะครับแม่สาวน้อยครับ ถ้าเห็นแล้วก็โทรหาหาเกิดมากหาเกิดจากได้ผมว่ามันน่าลุ้นอยู่ครับ ใครก็ซื้อตัวเดียวอยู่นี่มันได้สองตัวแถมลูกให้พร้อมนั่นนะ ลูกอ้วนมากขายได้เป็นหมื่นกันต้นขุนดีๆครับ แม่ก็ได้ครับนี่ อยากได้ลูกตัวแม่ก็ใส่เอาไหมครับเนี่ย ไม่ได้ยากแบบนี้ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าสตางค์ครับ นี่ ทำพอดี เกี่ยวแล่นรถบางแย่มือนี้แล่นรถบัดมือเลยครับ บ่ได้พักผ่อนล้า อ่า โทรมาจนสายสิไหมมือนี้ก็เลย อ่า ผู้โทรเอาก็เอาครับผู้โทรมาเล่นก็โทรมาเอาก็แล้วแต่เอามักแบบใดก็โทรครับตามสบายรถ ครับ เอา ทำพอดีพี่น้องหาหน้าที่ละพอดีพ่อหมอละ วันที่ถ่ายคลิปว่าท่านอยู่มื้อนี้วันที่ได้ถ่ายมื้อเช้าอยู่แต่ว่าท่านอยู่ปล่อยคลิปแต่เช้าแล้วครับตีสี่ตีห้าเด้อครับ ผู้ใดเบิ่งกันมากสายนี้ก็ฟ้าวโทรเลยครับผมว่ามันสุดคุ้มแล้วได้งัวสองตัวเนาะว่ามันงัวตัวเดียวครับ ถ้าขายตัวเดียวนี่ผมก็ขายแล้วที่นี่ นี่ได้แล้วนี่ นี่ลูกเบิ่งแน่ลูกแถมให้นั่นครับ ครับผม อ้าว ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ